พบกับพี่แตงอีกเช่นเคยในช่วงชวนกันเก่งสำหรับวันนี้พี่แตงจะมาชวนน้องๆทำแจกันใส่ดอกไม้ แต่แจกันที่ว่านี้นะ อยู่บนกระดาษค่ะ และพี่แตงก็จะใช้ทรายเนี่ยนะคะทำเป็นลวดลายของแจกันด้วยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่น้องๆต้องเตรียมในการทำแจกันทรายก็มีดินสอ กระดาษร้อยปอนด์ กลวย สีชอล์กสีน้ำ พู่กัน จานสี ผ้าเช็ดพู่กัน กาว และที่ขาดไม่ได้ก็ทรายนี่แหละค่ะ เราก็มาเริ่มวาดกันเลยค่ะ วิธีการวาดแจกันง่ายๆ น้องก็หาภาชนะทรงกลมนะคะ ทาบเลย แล้วก็มาลบตรงปากแจกันก่อนนะคะ จะได้ใส่ดอกไม้ได้ พี่แตงก็จะวาดปากแจกันเป็นเส้นโค้งนะคะ ที่น้องๆอยากจะวาดดอกไม้อะไรก็ตามแต่จินตนาการของน้องๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลงสีกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องบีบสีก่อนนะคะ พี่แตงจะใช้สีเหลืองนะคะ อ่อนๆระบายให้ทั่วเลยค่ะ เป็นบรรยากาศเหมือนแสงที่ส่องมาที่ดอกไม้เลยนะคะ วิธีที่พี่แตงใช้ก็คือเปียกบนแห้งนะคะ ก็คือเรานำพู่กันจุ่มสีให้เปียกแล้วก็ระบายบนกระดาษที่แห้งค่ะ พี่แตงจะระบายแจกันแบบเปียกบนเปียกค่ะ ก็คือการที่เอาเรานำน้ำเนี่ยระบายไปบนพื้นก่อนแล้วค่อยใช้สีตามค่ะ แล้วเราก็หมุนไปมาสีมันก็จะกลมกลืนกันค่ะ ก็มาลงสีดอกไม้ค่ะ พอน้องๆระบายสีเสร็จแล้ว เราก็ต้องรอให้งานแห้งก่อนนะคะ น้องๆใช้สีน้ำเงินเข้มระบายไปที่ฐานแจกันด้วยนะคะ เพื่อทำเป็นเงาของแจกันค่ะ นี่คือผลงานที่แห้งแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้สีชอล์กค่ะนำมาตัดเส้นเฉพาะดอกไม้ใบไม้แล้วก็ผีเสื้อนะคะ แจกันไม่ต้องค่ะ หลังจากเราตัดเส้นด้วยสีชอล์กแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มลวดลายให้กับแจกันทรายของเราค่ะ ของพี่แตงนะคะ จะทำเป็นลายขดค่ะ ลวดลายแบบบ้านเชียงนะคะ ที่น้องๆเรียกอีกแบบว่าลายก้นหอยนะคะ พอเราวาดลวดลายลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้กรวยสองชั้นนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้กาวค่ะ เทลงไปเลย ไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็ตัดตรงปลายกรวยค่ะ ตัดให้เห็นเป็นรูเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะหยอดได้เป็นเส้นที่สวยค่ะ ขั้นตอนนี้น้องๆต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำทรายนี่แหละค่ะมาโรยให้ทั่วอย่าให้มองเห็นแจกันได้เลยค่ะ แจกันของพี่แตงจะออกมาเป็นยังไงนะน้องๆตื่นเต้นกับพี่แตงไหมคะพี่แตงจะเคาะทรายออกแล้วนะ ว้าวสวยไหมคะน้องๆแจกันทรายค่ะเราไม่ต้องไปเด็ดดอกไม้มาปักเลยนะคะเพราะว่าเราอ่ะทำขึ้นเองหมดเลยค่ะทั้งดอกไม้ทั้งแจกันค่ะและยังมีพื้นผิวจากทรายด้วยนะคะสวยงามมากอย่างเงี้ยน้องๆอย่าลืมเอากลับไปทำที่บ้านดูนะคะ สำหรับวันนี้พี่แตงขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย